WBC ให้โฮเซ่ เซเปด้ารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงไฟต์บังคับ มัวริซิโอ สุไลมาน ประธานของ WBC ได้ออกมายืนยันให้โฮเซ่ เซเปด้าเป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของแชมป์โลก WBC รุ่น 140 ปอนด์ที่จอช เทย์เลอร์ครองอยู่ ในตอนนี้จอช เทย์เลอร์ครองแชมป์โลก WBC WBO IBF และซุปเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่น 140 ปอนด์และกำลังจะขึ้นชกในฐานะแชมป์โลก 4 สถาบันหลักครั้งแรกกับแจ็ค คัตเทอรัลในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าในวันที่ 26 ซึ่งไฟต์นี้เป็นการป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับของ WBO เมื่อเดือนที่แล้วทางโฮเซ่ เซปาดาได้เอาชนะโยชัว วากัสทำให้เขาได้สิทธิ์ตำแหน่งผู้ท้าชิงไฟต์บังคับและจะได้ชิงแชมป์โลกกับผู้ชนะระหว่างจอช เทย์เลอร์กับแจ็ค คาเทอรัลในไฟต์หน้าสำหรับทางประธาน WBC มัวริซิโอ สุไลมานก็ให้สัมภาษณ์ว่าเซเปดาเป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของรุ่นเราได้ตกลงกับ WBO ให้ได้โอกาสชิงแชมป์โลกก่อนในตอนที่มีการรวมแชมป์มันจึงเป็นคิวของ WBO โดยแจ็ค คาเทอรัลแต่ปัญหาการบาดเจ็บทำให้ไฟต์นั้นเลื่อนออกไปแต่เซเปดายังอยู่ในฐานะผู้ท้าชิงไฟต์บังคับคนต่อไปประธาน WBC กล่าวจากสถานการณ์ในตอนนี้โฮเซ่ เซเปดาคงจะได้โอกาสในการชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอนแต่อาจจะไม่ใช่กับจอช เทเลอร์เพราะถึงแม้ว่าจอช เทเลอร์จะชนะแจ็ค คัตเทอรัลก็จะมีโอกาสสูงที่เขาจะสละแชมป์โลกทั้ง 4 เส้นเพื่อไปชกที่รุ่นเวลเทอร์เวทนั่นเอง